รีวิวเหรียญและธนบัตรที่ เอฟ ซี ส่งมาขายเพื่อยืนยันการันตีว่าป้านาถรับซื้อจริง และจะได้ดูด้วยว่าแบบไหนที่ป้านาถรับและไม่รับ เพราะว่าจะบอกเลยนะคะ ในคลิปเนี่ยก็จะทำคลิปไปแล้วก็จะพูดคุยกันไปเล่าไปว่ารับแบบไหนราคาเท่าไหร่อันไหนรับหรือไม่รับที่เขาส่งมาบางทีส่งมาแล้วไม่ใช่ว่า ป้านาถจะรับทั้งหมดบางบางบางครั้งก็ส่งมาที่แบบไม่ได้รับซื้อก็มีนะคะ บางครั้งก็คิดตังค์ให้บ้าง ไม่คิดตังค์ให้บ้าง และมีการส่งกลับไปบ้างก็มี ค่ะ ต้องมารีวิวทุกครั้งที่ เอฟ ซี ส่งมา อันดับแรกคือเปิดกล่องแล้วต้องถ่ายคลิปอยู่แล้ว แล้วก็ทำ คลิปลงให้ เอฟ ซี ที่หรือให้ท่านผู้ชมที่คิดกำลังจะตัดสินใจส่งมาขายจะได้รู้ว่าอ๋อราคาเขาถูกไปนะอย่าไปขายดีกว่า หรืออ๋อ ตรงนี้เขารับซื้อจริงนะ ขายแล้วได้เงินจริงอะไรประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มาดูค่ะ คลิปนี้นะครับอ่า เอฟ ซี เขาส่งของมาก็จะมีกรอบ กรอบแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าแพงนะคะ แพงทำแพงค่ะทำราคาสูงมากทำแพงแต่ขายถูก ค่ะ ตอนที่ซื้ออะค่ะ ซื้อแพงขายถูกเอางี้กันง่ายๆ ตีความหมายชัดๆ ซื้อแพงขายถูกป้านาคิดว่าคนที่ทำขาย เอ่อชิ้นนี้นะคะ เขาขายน่าจะไม่ต่ำกว่า น่าจะถึงห้าร้อยเดาเอานะ เดาเอาว่าตอนถ้าถ้าถ้าที่เขาทำอ่ะต้องช่วงที่กำลังได้รับความนิยมกำลังเป็นที่นิยม ราคาจึงต้องสูง เพราะถ้าตอนที่ไม่ไม่ได้รับความนิยมเขาไม่ทำขาย แล้วพอทำแล้วมาขายไม่ได้ ก็เข้าทุนเข้าเนื้อนะคะเขาต้องทำตอนช่วงที่ขายดีๆ คนกำลังนิยมนะคะ ก็ได้ราคาตามที่คนขายต้องการเลย เดาเอาว่าแบงค์นี้นะคะ ต้องต้องซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณอ่าชิ้นนี้ประมาณป้านาคิดว่าน่าจะถึงห้าร้อยแต่ถ้าขายตอนนี้ป้านารับซื้อนะคะ ชิ้นนี้ไม่เกินสองร้อยบาท เพราะแบงก์อ่ะก็คือหนึ่งร้อยแล้วก็ให้ค่ากรอบ กรอบแบบนี้คือเขาก็สั่งทำมาจะแพงนิดนึง และแบงค์เลขสวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตองเก้าค่ะ ก็เป็นถือว่าเป็นธนบัตรเลขสวยใช้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นกรอบเนี่ยค่ะ มาเยอะมากค่ะ มีมามีมาหลายกรอบ อันนี้จะเป็นธนบัตรที่ระลึกการนำธนบัตรออกมาใช้ครั้งแรก ครบรอบร้อยปี การนำธนบัตรออกมาใช้ครั้งแรก ในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ เริ่มมีธนบัตรมาใช้เป็นของ เราเองนะคะ ของประเทศไทย ธนบัตรครั้งแรกสมัยรัชกาลที่ห้ามาครบรอบร้อยปี ยุคสมัยรัชกาลที่เก้าใช่ไหมก็จึงต้องมีสองสองพระองค์ เราจะเรียกธนบัตรนี้ว่าสองรัชกาลคือรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่ห้านะคะ